สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้แนนจะมาแชร์ประสบการณ์ และวิธีการรักษารอยสิวของแนนเองค่ะ ว่าแนนมีวิธีการยังไง แล้วก็ใช้อะไรได้บ้าง รวมไปถึงควบคุมไม่ให้รอยสิวของเราเนี่ยเป็นมากกว่าเดิมหรือเข้มกว่าเดิม มาติดตามคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเป็นสิวแล้วนะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือรอยสิวนั่นเองใช่ไหมคะแต่เราจะทำยังไงได้บ้างให้รอยสิวของเราจางได้เร็ว รวมไปถึงรอยสิวแต่ละจุดบนผิวหน้าเคยสังเกตไหมคะ มันสีเข้มแตกต่างกัน บางจุดก็มีสีต่างกันด้วยนะคะ อย่างเช่นสีม่วงเข้ม สีน้ำเงินเข้ม สีน้ำตาล หรือสีดำด้วยค่ะ ที่มันสีเข้มแตกต่างกันนะคะ สาเหตุหนึ่งก็มาจากการที่บริเวณนั้นมีการผลิตเม็ดสีผิวหรือเมลานินที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะจึงส่งผลให้แต่ละจุดเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะคะว่าเพราะอะไรและมีวิธีการยังไงในการรักษาค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้วิธีการรักษารอยสิวนะคะ เราจะต้องรู้ตั้งแต่การเป็นสิวของเราก่อนค่ะ แนนสังเกตว่าใครหลายๆคนเนี่ยกลัวที่จะอุดตันผิว ก็เลยไม่ทาครีมกันแดดกันใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมคะว่าสิ่งที่ตามมาจากสาเหตุที่เราไม่ทาครีมกันแดดนั้นก็คือผิวของเรามีการไปกระตุ้นให้ผลิตเม็ดสีผิวหรือเมลานินขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวจากการที่ไม่ทาครีมกันแดดนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเราเป็นสิวนะคะ บริเวณนั้นจะมีการอักเสบมีความร้อนใต้ผิวเกิดขึ้น เมื่อเจอมลภาวะหรือแสงแดดที่เป็นสาเหตุหนึ่งไปกระตุ้นให้เม็ดสีผิวของเราทำงานเนี่ยจึงส่งผลให้บริเวณนั้นสีผิวเข้มมากยิ่งขึ้นแตกต่างกับบริเวณผิวที่ไม่ได้เป็นสิวนั่นเองค่ะ วิธีการแก้ไขปัญหานี้นะคะ ก็คือให้ทาครีมกันแดดค่ะ แม้ว่าเราจะเป็นสิวหรือไม่เป็นสิวก็ตาม ก็ต้องทาครีมกันแดดนะคะ เพราะว่าแพทย์ผิวหนังอเมริกาเนี่ยถึงกับได้บอกเลยนะคะว่าควรจะทาครีมกันแดดให้เหมือนกับการแปรงฟัน ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นและต้องทำทุกวันใช่ไหมคะ วิธีการเลือกครีมกันแดดสำหรับคนเป็นสิวนะคะ ก็คือให้เลือกสูตรสำหรับคนผิวแพ้ง่ายค่ะ จะลดโอกาสที่จะอุดตันผิวรวมไปถึงสามารถลดโอกาสที่ผิวเราจะโดนผลกระทบจากสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดมลภาวะที่ไปกระตุ้นให้ผลิตเม็ดสีผิวหรือเมลานินบริเวณนั้นนะคะ จะได้ลดโอกาสที่จะเกิดรอยสิวได้ค่ะ ส่วนค่าป้องกันแสงแดดนะคะสำหรับคนที่สิวเยอะหรือสิวเต็มหน้าเนี่ยควรจะเลือกตั้งแต่ SPF 30 ขึ้นไปนะคะ จะบอบบางแล้วก็ปลอดภัยกับผิวมาก แต่ถ้าใครเป็นสิวระดับปานกลางหรือสิวเล็กน้อยนะคะ สามารถใช้ SPF 50 ขึ้นไปได้ค่ะ วิธีการทาครีมกันแดดก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ทาครีมกันแดดไปอย่างนั้น แต่รู้ไหมคะว่าถ้าเราทาไม่ถูกต้องส่งผลให้ผิวเราไม่ได้รับการปกป้องนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะทาครีมให้ถูกต้อง โดยเฉพาะในเรื่องของครีมกันแดดก็คือ ให้เราทาปริมาณที่ 2 ข้อนิ้วนะคะ จะ 2 ข้อนิ้วชี้หรือจะ 2 ข้อปลายนิ้ว 2 นิ้วนี้ก็ได้นะคะ และจะต้องทาก่อนออกแดดอย่างน้อย 20-30 นาทีค่ะ เพื่อให้สารป้องกันแสงแดดนะคะทำงานได้เต็มที่ก่อนที่เราจะออกไปสู่ภายนอกหรือกลางแจ้งนั่นเอง แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ใครหลายๆคนไม่ทากันแดดก็เพราะว่าอยู่ในที่ร่มหรือว่าอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนใช่ไหมคะ ก็ต้องทาครีมกันแดดเช่นกันค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แค่แสงแดดเท่านั้นที่มากระทบกับผิวของเรา มลภาวะต่างๆนะคะ ความร้อนแสงแดดสามารถทะลุกระจกเข้ามาได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องทาครีมกันแดดไว้ดีกว่าค่ะ มาถึงวิธีการรักษาสิวที่มาจากประสบการณ์ของแนนเองเลยนะคะ แนนเชื่อว่าใครหลายๆคนก็ต้องเป็นเหมือนกัน นั่นก็คือเวลาเราใช้ตัวลดรอยสิวแล้วเกิดการแสบบนผิวใช่ไหมคะ และครีมลดรอยบางตัวนะคะ เมื่อใช้ไปแล้วรู้สึกว่าหน้ามันมากกว่าเดิมด้วยก็มีนะคะ จากประสบการณ์ตัวเองเนี่ย แนนก็เลยพยายามหาสกินแคร์หรือตัวรักษารอยสิวที่ไม่แสบผิวปลอดภัยกับผิวระยะยาว รวมไปถึงไม่ทำให้ผิวของเรามันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แนนก็เลยไปเจอตัวที่สามารถจัดการในเรื่องของรอยสิวหรือจุดด่างดำบนผิวหน้าของเราได้นะคะ นั่นก็คือวิตามินซีนั่นเองค่ะ แนนเลือกใช้เป็นวิตามินซี 5% ที่เป็นชนิด L-ascorbic นะคะ ซึ่งตามผลงานวิจัยแล้วนะคะเขาได้บอกว่าถ้าเราใช้วิตามินซี 5% สามารถทำให้ผิวเห็นผลขึ้นได้ในเรื่องของรอยสิวจุดด่างดำและยังทำให้หน้าของเราใสอีกด้วย อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเมื่อเราใช้ต่อเนื่องไปในระยะยาว ก็ไม่มีผลข้างเคียงต่อผิว ไม่ได้ทำให้ผิวบอบบางลง ผิวแพ้ง่ายมากกว่าเดิมหรืออะไรเลยนะคะ และแถมไปกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวของเราให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยค่ะ เพราะคุณสมบัติของวิตามินซีนะคะ เขาสามารถไปยับยั้งหรือควบคุมการผลิตเม็ดสีผิว ที่ทำให้รอยสิวของเราเข้มนั่นเองทำให้มันจางลงได้นะคะ และยังไปกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยน จึงทำให้รอยสิวของเราค่อยๆจางลงไปเรื่อยๆ และหน้าใสขึ้นได้ค่ะ จากการศึกษาหลายฉบับนะคะ ได้พบว่าถ้าใช้เซรั่มวิตามินซี 5% ต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันทั้งเช้าและเย็น สามารถทำให้ผิวเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ใน 2 สัปดาห์ แต่ถ้าให้สังเกตด้วยสายตาของเรานะคะ เห็นความเปลี่ยนแปลงแบบแตกต่างชัดเจนก็คือ 3 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ แต่มีเงื่อนไขนะคะว่าจะต้องใช้ควบคู่กับการทาครีมกันแดดเป็นประจำทุกวันในตอนเช้าค่ะ เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยเราอาจใช้และปลอดภัยกับผิว แต่ส่วนผสมอื่นๆที่ใส่เข้ามาด้วย อาจทำให้เราเกิดการระคายเคืองได้นะคะ เพราะฉะนั้น ควรจะอ่านรายละเอียดหรือส่วนผสมอื่นๆด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้แนนแนะนำว่าใช้เซรั่มวิตามินซีตัวไหนดีใช้แล้วเห็นผลแล้วก็ปลอดภัยกับผิวในระยะยาว ทักเข้ามาได้ค่ะที่ LINE Sister Nan ได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ทั้งหมดก็คือเป็นวิธีการรักษารอยสิวที่มาจากประสบการณ์ของแนนเองจริงๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอยากให้แนนทำคลิปอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อผิวพรรณนะคะ สามารถทิ้งข้อความไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เราจะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ